สวัสดีครับเอ่อเราทุกคนก็อ่านหนังสือออกกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องมาเรียนรู้วิธีอ่านกันอีก คือพอได้ยินชื่อหนังสืออย่าง How to Read a Book เนี่ยคำถามนี้มันก็ผุดขึ้นมาเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ แต่แนวคิดหลักๆ ที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าการอ่านจริง ๆ มันเอ่อมันซับซ้อนกว่าแค่การแปลตัวอักษรเป็นคำนะคะ
ครับ
ปัญหาที่หลายคนน่าจะเคยเจอก็คืออ่านจบไปแล้ว เอ้าจำอะไรไม่ค่อยได้ หรือรู้สึกว่าแบบเข้าใจแค่ผิวๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับ เป็นบ่อยเลย
ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็ชี้ว่านี่อาจจะเป็นลักษณะของเอ่อเรียกว่าผู้อ่านโดยเฉลี่ยก็ได้ค่ะ คือแม้จะอ่านออกแต่ยังไม่ได้อ่านเป็นในความหมายที่มันลึกซึ้งจริง
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องนี้ดูไหมครับว่าไอ้ความแตกต่างระหว่างแค่อ่านได้กับการอ่านเป็นเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ๆ ได้เลยค่ะ
คือถ้าจะให้เห็นภาพง่าย ๆนะครับ ความต่างมันอาจจะคล้ายๆกับเอ่อการมองเห็นเทียบกับการดู
อ๋อค่ะ
หรือว่าการได้ยินเทียบกับการฟังนะครับ คือแค่รับรู้ผ่านๆหรือว่าตั้งใจทำความเข้าใจมันจริง
มีการเปรียบเทียบอันนึงที่ชัดเจนมากเลยค่ะ คือเรื่องการฟังเพลงซิมโฟนี
ๆ อืม
คนทั่วไปอาจจะแค่ได้ยินเสียงดนตรีที่มันดังออกมาใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่คนที่ฟังเป็น หรือคนที่แบบศึกษามาหน่อย เขาจะพยายามเข้าใจโครงสร้าง อารมณ์เพลง หรือแม้แต่ความตั้งใจที่ผู้ประพันธ์ใส่ไว้ในโน้ตแต่ละตัว
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
การอ่านก็คล้ายๆกันแบบนั้นเลยค่ะ คนส่วนใหญ่อาจจะแค่อ่านออก คือเข้าใจความหมายคำศัพท์ไปเรื่อยๆ แต่การอ่านเป็นเนี่ย มันคือการเข้าถึงแก่นความคิดที่ผู้เขียนเขาอยากจะสื่อออกมาจริง
ซึ่งคุณ MortimerAdler ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้นะครับว่า การอ่านในความหมายของเขาเนี่ย มันลึกซึ้งกว่าแค่ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้แบบ literacy ทั่วไป
ๆ ใช่ค่ะ ความต่างจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การรับสารเข้ามาแบบเฉยๆอะค่ะ แต่มันคือการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น
การมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ เหมือนเรากำลังเปิดบทสนทนากับผู้เขียนนะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรา แต่เราคุยผ่านตัวหนังสือ
อ่าฮะ มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงของคุณแอดเลอร์เองด้วยใช่ไหมครับ ที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ใช่เล่าเลยค่ะ
คือเขาเคยเป็นนักวิชาการหนุ่ม ไฟแรง มั่นใจมากว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหอ่านหนังสือแตกฉาน อ่านมาเยอะแยะไปหมด
อืม ค่ะ
ทั้งปรัชญา วรรณกรรม วิทยาศาสตร์ คืออ่านหมด
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นตอนที่เขาต้องไปสอนหนังสือที่เขาคิดว่าตัวเองอ่านมาดีแล้วมากๆ หลายเล่มเลยนะ
ครับ
เขาพบว่าพอต้องไปสอนจริงๆอ่ะหนังสือพวกนั้นมันกลับดูเหมือนแบบใหม่แกะกล่องเลยราวกับว่าเพิ่งเคยอ่านครั้งแรกทั้งๆที่เคยอ่านจบไปแล้ว
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คนระดับนั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อลึกซึ้งกว่าที่เราคิดจริง ๆ แล้วเขาก็เลยตระหนักว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าไม่รู้เนื้อหาลึกๆเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญกว่าคือ เขาไม่รู้วิธีที่จะอ่านเพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ต่างหาก
ที่เจาะลึกลงไป
ใช่ครับ คือถึงขนาดที่ว่าเขาเคยพยายามหาทางลัดนะ
ยังไงคะ ทางลัด
ก็คือไปอ่านพวกบทวิจารณ์ หรือข้อมูลสรุปเกี่ยวกับหนังสือเหล่านั้นแทน เพื่อให้ดูเหมือนรู้เยอะตอนไปสอน
อ๋อ อ่านพวก book review อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่รอดครับ โดนเพื่อนร่วมงานจับได้ง่าย ๆ เลย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ก็เพราะเพื่อนถามคำถามที่มันมาจากเนื้อหาจริง ๆ ในเล่มนะสิครับ ไม่ใช่จากข้อมูลสรุปพวกนั้น เขาก็ตอบไม่ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจละ แสดงว่าการอ่านแค่บทสรุปมันทดแทน การอ่านตัวเล่มจริง ๆ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ ประสบการณ์ครั้งนั้นแหละครับ ที่สอนแอดเลอร์จริง ๆ ว่า การอ่านมันเป็นเหมือนศิลปะครับ
เป็นศิลปะ
ครับ เป็นทักษะที่ต้องใช้การฝึกฝน ต้องใช้เวลา ไม่ต่างจากการเรียนดนตรีหรือฝึกกีฬาเลย ไม่มีทางลัดจริง
อืม จริงค่ะ มันเป็นทักษะที่ต้องสร้างขึ้นมาเอง แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆว่าไอการอ่านอย่างทุ่มเทใส่ใจมันเป็นยังไงเนี่ย
ๆ ครับ
มีอีกตัวอย่างเปรียบเทียบที่แบบทรงพลังมากเลยค่ะ เขาบอกว่าสถานการณ์เดียวที่คนส่วนใหญ่มักจะแสดงทักษะการอ่านขั้นเทพออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
คือตอนไหนครับ
คือตอนอ่านจดหมายรักค่ะ
อ่า จริงด้วยครับ นึกภาพตามออกเลย ชัดมาก
ใช่ไหมคะ เวลาเราอ่านจดหมายรักเราไม่ได้อ่านแค่ตัวหนังสือที่เห็นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ
เราอ่านระหว่างบรรทัด พยายามตีความทุกนัยยะแฝง ความรู้สึกที่ไม่พูดตรงๆ ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำแต่ละคำ
แม้แต่เครื่องหมายวรรคตอนเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็มีความหมายนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยเราสัมผัสได้ถึงแบบสีสันหรือน้ำหนักของคำพูดเหล่านั้นเลยนะ
นั่นแหละครับ คือตัวอย่างของการอ่านที่แท้จริงในมุมมองนี้เลย คืออ่านอย่างตั้งใจ พยายามตีความมีส่วนร่วมกับเนื้อหาอย่างลึกซึ้งจริง
ค่ะ เทียบกับจดหมายรักนี่เห็นภาพชัดเลย
ๆ แต่ว่านะครับในชีวิตจริง ข้อความส่วนใหญ่มันไม่ได้เขียนมาด้วยอารมณ์เข้มข้นแบบจดหมายรักนี่สิครับ แล้วเราจะเอาหลักการเดียวกันนี้มาใช้ยังไงกับพวกบทความวิชาการหรือข่าวสารทั่วไปล่ะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ หลักการสำคัญเลยก็คือ การตั้งคำถามกับตัวบทที่เราอ่านอยู่ค่ะ
ตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เขียนกำลังพยายามจะบอกอะไรกันแน่ เขาใช้คำนี้ในความหมายไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ข้อโต้แย้งหลักของเขาคืออะไร แล้วเขามีสมมุติฐานอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อ๋อ
ถึงมันจะไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกแบบจดหมายรักนะคะ แต่มันคือการใช้สติปัญญาอย่างเข้มข้นในลักษณะเดียวกันเลย คือการเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับความคิดของผู้เขียนนะคะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราต้องเข้าไปงัดแงะความหมาย ไม่ใช่รอให้มันไหลเข้าหัวเราเฉย
ถูกต้องเลยค่ะ และเป้าหมายสำคัญของการอ่านแบบนี้ ก็ไม่ใช่แค่การสะสมข้อมูลนะคะ
ๆ แต่คือ
แต่คือการเพิ่มพูนความเข้าใจของตัวเราเองค่ะ การเรียนรู้ที่แท้จริงมันมักจะเกิดขึ้นตอนที่เราพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ หรือสิ่งที่มันท้าทายความคิดเดิมของเรา
ไม่ใช่ตอนที่เราอ่านแล้วเข้าใจทุกอย่างทันที
ใช่ค่ะ หัวใจของมันคือการตีความสัญลักษณ์ หรือคำที่ผู้เขียนใช้สื่อสารออกมาให้ได้ใกล้เคียงกับเจตนาเดิมของเขามากที่สุด
เหมือนสร้างสะพานความคิด
ใช่ค่ะ สร้างสะพานเชื่อมความคิดระหว่างเรากับผู้เขียน ผ่านทางตัวอักษรเหล่านั้น ซึ่งคุณแอดเลอร์เองก็มองว่าทักษะนี้มันพัฒนาได้เป็นระดับระดับเลยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่การอ่านขั้นพื้นฐานเพื่อเข้าใจความหมาย ไปจนถึงการอ่านวิเคราะห์โครงสร้าง ข้อโต้แย้ง หรือกระทั่งระดับสูงสุด คือการอ่านสังเคราะห์ความรู้จากหนังสือหลาย ๆ เล่มในหัวข้อเดียวกันเลย
สรุปแล้วประเด็นที่เราคุยกันวันนี้ก็น่าจะประมาณว่า การอ่านที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนนะครับ ไม่ใช่แค่ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ธรรมดา
อืม ค่ะ
คนส่วนใหญ่แม้จะอ่านหนังสือได้ ก็อาจจะยังอ่านไม่เป็นในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น แล้วก็เป้าหมายคือการเพิ่มความเข้าใจ ไม่ใช่แค่สะสมข้อมูล
ใช่ค่ะ และการอ่านอย่างใส่ใจ ตั้งคำถาม มีส่วนร่วม เหมือนเวลาที่เราหมกมุ่นกับจดหมายรักนั่นแหละค่ะ คือกุญแจสำคัญในการเข้าถึงความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น
ครับ
ซึ่งทักษะพวกนี้นะคะ มีประโยชน์มาก ๆ เลย เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถอ่านเนื้อหาต่างๆ ได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็วิเคราะห์ได้เฉียบคมขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือบทความหรือรายงานก็ตาม
เหมือนการปลดล็อกคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวบทเหล่านั้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ ปลดล็อกคุณค่าที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่
น่าสนใจมากครับ ฟังแล้วทำให้ต้องกลับมามองวิธีการอ่านของตัวเองใหม่เลยทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับ ก็คือว่าถ้าการอ่านอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันเปรียบเหมือนการตีความจดหมายรักแล้วล่ะก็
ค่ะ
มันจะมีสารที่มองไม่เห็นอะไรอีกบ้างไหม ที่อาจจะซ่อนอยู่ในข้อความต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน นอกเหนือไปจากในหนังสือ
อืม น่าคิดนะคะ
อาจจะเป็นอีเมลที่เราได้รับ ข่าวสั้นๆ หรือแม้แต่โพสต์ในโซเชียลมีเดียก็ได้นะครับ การฝึกมองหาความหมายแฝงเหล่านี้อ่ามันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลรอบตัวเราไปเลยก็ได้นะครับ
เป็นไปได้เลยค่ะ น่าสนใจมากค่ะ